สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Honda จิออโน่ นะครับผม วันนี้บุกมาถึงบ้านคันดำเลยนะครับผม วันนี้บุกมาถึงบ้านคันดำเลย วันนี้คันดำสั่งอะไหล่มาครับผม วันนั้นเราล้างถังไปแล้ว แล้ววาล์วหรือยังพี่ ก๊อกน้ำมัน ก๊อกน้ำมันมันตันนะครับผม ก๊อกน้ำมันมันตัน ทีนี้ซื้อมาใหม่ ใช่เลย ปกติมีตัวนี้ป่ะ อ๋อ นี่ก๊อกมัน ไอ้ตัวนั้นก็เหลือเลย นี่ครับท่านผู้ชม นี่คือก๊อกน้ำมันแล้วก็เป็นกรองในตัวนะครับผม อันแรกที่มากับรถนะครับผม ไอ้กรองเนี้ยไม่เหลือแล้ว ละลายหมดแล้วครับผม นี่ ดีที่ได้มาราคาไม่แพงครับผม รถก็สวย อะไรก็ไม่แพงครับ ผมไม่ได้มาก่อนที่สายเก่าก่อน หมอผมมาสายเก่าทั้งหมด พี่ต้องดึงออกเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ย สายเก่าเนี่ย ผมจะทำก็เลยเป็นห้องครับ ผมสิไปตัวบัตรเดี๋ยวพี่ก่อน